ค่ะมีการสั่งการไปแล้วนะคะในเรื่องของความรุนแรงจริงรัฐบาลไม่สนับสนุนความรุนแรงความรุนแรงทุกทุกรูปแบบนะคะแล้วก็จริงก็ ในเรื่องของทางทั้งตำรวจเองทางทหารเองนะคะทางกองทัพก็ได้คุยกับทางรองภูมิธรรมเรียบร้อยนะคะแล้วก็ได้มีการสั่งการไปว่าให้ดูแลเรื่องนี้อย่างเข้มข้นนอกจากดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วนะคะก็ยังมีการดูแลแล้วก็ให้พูดคุยในเรื่องของการทำความเข้าใจด้วยนะคะว่ามีอะไรที่รัฐบาลสามารถ สนับสนุนให้ความร่วมมือได้อีกไหมแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ที่อยากให้ให้เน้นย้ำแล้วก็ต้องรบกวนให้สื่อมวลชนช่วยกันด้วยก็คือในเรื่องของการแบ่งนะคะแบ่ง แบ่งคำพูดที่ว่า ศาสนาอะไรเชื้อชาติอะไรนะคะยังไงก็ตาม คนทุกๆคนก็คือคนนั่นแหละค่ะที่เป็นคนที่ที่มีครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องมาแบ่งแยกกันตรงนี้แต่ว่าความรุนแรงไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนว่าว่ารัฐบาลไม่สนับสนุนเรื่องความรุนแรงแน่นอนแล้วก็จริงๆทุกชีวิตที่ที่เสียไปนะคะ ยังไงก็เป็นชีวิตที่ที่มีคุณค่ามีความหมายนะคะอันนี้ก็ต้องช่วยกันว่า ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยว่าเราเราไม่ไปแบ่งแยกกันแบบนั้นนะคะ